สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ท่องเที่ยวธรรม เผยแพร่พระธรรมนำชมปูชนียสถาน วันนี้ท่องเที่ยวธรรมอยู่ที่วัดเจติยาคีรีวิหาร หรือวัดภูทอก วัดหลวงปู่จวน กุลเชฏโฐ อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬครับ วัดแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไร และมีปูชนียสถานอะไรบ้าง ท่องเที่ยวธรรมพานำชมครับ
หน้าถ่ายตรงนี้ เป็นรูปเห็นหมดเลย นี่เห็น